สวัสดีครับผมช่างต้อมเพชรบุรีนะครับผมวันนี้ก็ มาดู 110i นะครับผมอาร์มยาวนะครับผมวันนี้ก็ยาวมากเลยครับยาวเกือบทะลุบางโคลนหลังออกไปนู่นเลยถ้ายางใหญ่นี่บางโคลนทะลุแน่นอนครับผม ก็ ลูกเชียร์นะลูกเชียร์พ่อขับนะครับผม ลูกเชียร์พ่อขับอันนี้ก็ท่อเงียบนะ ทำแค่ชุดเสื้อฝาอย่างเดียวนะครับผมช่วงล่างเดิมคลัตช์เดิม ครับท่อเงียบ เงียบมากครับเดี๋ยวเราไปลองขี่เล่นกันดูครับเอาแค่ กล่องตัดครับผม เดี๋ยวให้น้องเขาไปเปลี่ยน อะไรนะ เปลี่ยนสเตอร์เอาครับผม ก็เดี๋ยวไปลองแซดดูครับผม สัก800 เมตรครับผมวนหัวหนึ่งรอบนะครับผม ดูกันว่านั่งขับได้เท่าไหร่ครับผม ผมขับเองนะครับผม ขับเองนะครับผมน้ำหนัก70นะครับ มาดูกัน ท่อเงียบๆเลยครับลูก53วาล์วเดิมนะครับผม สเต็ปนี้หลายคนถามทำเท่าไหร่นะครับบอกได้เลยว่า 4,500 เท่านั้นนะครับผม สเต็ปขี่เล่นนะครับผมดันโลยาวๆนะ เดี๋ยวดูสัก800 เมตรดูก็ได้ว่านั่งขับวิ่งเท่าไหร่นะครับ ติดรถก่อนนะครับผม ได้ประมาณ600 เมตรครับผมกับ140นั่งขับติดรถก่อนครับผมท่อเงียบเดี๋ยวดูขากลับครับ เดี๋ยวมาดูขากลับครับผม เมื่อกี้มาได้600 เมตรนะครับผมก็คลัตช์ลื่นนะครับผมช่วงล่างเดิมใส่เกียร์แบบว่าวื่นวื่นวื่นเลยนะครับผม แต่รถคันนี้ดีอย่างครับผมเบิ้ลเป็นจังหวะสามช่าได้นะครับ เนี่ยเดี๋ยวดู ครับ เบิ้ลเป็นจังหวะสามช่าได้ครับ คันเร่งไวมากครับผมแคมตัวนี้นะครับแคมตัวใหม่นะครับผม ลืมบอกไปว่าเป็นแคม เกียร์มือนะครับผม ไม่ได้เป็นแคมแต่งนะครับ เป็นแคมเกียร์มือนะครับก็คือ ไม่ได้เป็นแคมซื้อนะครับผมเจียร์เองกับมือนะครับผมเดี๋ยวดูขากลับกันเพื่อนๆยางหน้าแบนด้วยนะ ขับเองเลยนะครับ เดี๋ยวดูไม่ถึง700 เมตรหรอกนะครับนั่งขับอะ104ถ้าหมอบหน่อยก็105นะครับ105 160วิ่งสบายนะครับ เดี๋ยวดูขากลับนะครับผม สักประมาณ 700 เมตรแล้วกันนะครับเป็นชุดเพิ่มกำลังนะครับชุดนี้53โอ้โห ขากลับประมาณ600 เมตร140กล่องตัดนะครับผม นั่งขับกล่องตัดไปเลยนะครับ140สบายสบาย เป็นไงครับผม600 เมตรนั่งขับ140กล่องตัดไปแล้ว แล้วก็เงียบ ชุดนี้ก็สนใจนะครับ มาทำได้ 4,500 เท่านั้นนะครับผม 4,500 หรือส่งอะไรมาทำเองก็ได้นะครับผมอยู่ที่ประมาณ 3,000 นะครับผม มีลูกแคมสปริงวาล์ว หวานเรือนหัวฉีดนะครับผม 3,000 เท่านั้นนะครับส่งมาทำได้นะครับ ก็สเตอร์ไม่พอครับ15 30นะครับนั่งขับกล่องตัด140เลยนะครับ